โอเคครับวันนี้แป๊ะนอนดึกมาแล้วครับอยู่กับแป๊ะนอนดึกอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาปล่อยรถกันหนึ่งคันเนาะช่วงโควิดก็ ลูกค้ากับแป๊ะนอนดึกป้องกันอย่างดีนะครับมีใส่มงใส่แมสเรียบร้อยตามกฎไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ปล่อยรถ โตโยต้ายาริสนะครับสวยๆหนึ่งคันเนาะอันนี้พี่บอยเป็นพี่บอยคุณบอยคุณหนิงเนี่ยเป็นลูกค้าเก่าผมเลยสามคันแล้วนะครับ คุณบอย รถคันนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนแรกคุณบอยเนี่ยตอนแรกอยู่ใกล้ๆนะตอนนี้ย้ายไปอยู่
แถวบางพลี
ที่สมุทรปราการเลยนะครับก็เลยได้ได้เห็นรถคันนี้จาก
เฟซบุ๊กครับ
จาก Facebook ใช่ไหมเป็นอันนี้เป็น เอฟ ซี เลย เอฟ ซี แป้นอนดึกเลยแป้นอนดึกไลฟ์สดคันนี้แล้วคุณบอยก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยรถคันนี้คุณบอยวันนี้
ยิ้ม
เหมือนเดิมเนาะไม่ได้ใช้เงินเนาะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
บาทเดียวไม่ได้ใช้เนาะทุกสิ่งอย่างแป้นอนดึกจัดให้แถมให้เหมือนเดิมนะครับ ให้คุณบอยคุณหนิงนะครับใช้รถ อย่าง มีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆกับรถคันนี้นะครับคูณสิบคูณร้อยคูณพันไปเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะขอบคุณแล้วน่าเลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องจีน่า
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ใครเป็นคนเลือกรถคันนี้
แม่
คุณแม่แล้วน้องจีน่าชอบไหม ชอบไหมรถคันนี้รถนี้รถสีอะไร
เอาไว้ รถสีอะไรลูก สีอะไรเอ่ย
สีอะไรเอ่ย
สีอะไรลูก
สีเขียวโอ้โหนี่สีเขียวนีออนสวยงามมากเลยเนาะ
เอาออกไว้ไปทำไมเอาไว้ทำไม เอาไปทำไมกับรถคันนี้ เอาไว้ไปรับหนูวะ
เอามาเอาไว้ไปรับน้องจีน่าไปโรงเรียนนะครับอันนี้ครอบครัวของน้องจีน่านะครับน้องจีน่านี่คือเจ้าของรถนะครับอันนี้คือคนจ่ายตังค์นะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับน้องจีน่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวยๆเลย